ไปเห็นควายตัวหนึ่งมันกำลังแลเล็มหญ้าอยู่ เขาผูกมันไว้ควายควายตัวผู้ ทำไมมันจึงมองเราอย่างนี้หน้าควายตัวนี้วะตอนไปมันก็มองดู ตอนกลับมันก็มองมองมองดู พอนายประกอบเดินมาใกล้ๆมันก็โดดทีเดียวก็ชากเสื้อเชือกขาด ก็ชนเลยฟิด ไถ ตกลงไปในคลอง แกว่งเขา เละหมดเลยถูกขานี่ทะลุ แต่นายประกอบตกลงไปในคลอง นอนอยู่ในคลองในร่องน้ำเขามันก็เลยชนไม่ถูกควิดไม่ถูก น้องชายเป็นตำรวจ ขับรถสตาร์ทเครื่องจะเอามาไล่ชนควายออก แต่ไม่กล้ากลัวจะเหยียบพี่ชาย พอดีตำรวจคนหนึ่งถือค้อนมาไล่ออกไม่กลัวคนนั้นควายตัวนั้นมันก็ไล่ออก แล้วก็หามนายประกอบร่างโชกเลือด ไปโรงพยาบาลเย็บ